โอ้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ถือคือกันไอ้น้องมันจะมีแต่ผู้งามซั่นสิเมื่อละ
หากนมา
เออหากมาคือกันแต่สิเมื่อละเมาอยู่เฮือนในบ้านเพิ่นเด้มาแต่เช้าเอาสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิไปยิงปุงเป่าเด้อว่าซั่นเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆก็สิได้หรือบ่ได้ก็ติดตามกันเบิ่งพี่น้องเนาะเออทั้ง
ไปแคบกับแคบโยก
เสื้อตุ้มแล้วก็
เอาไว้เบิ่ง
ทั้งคนหาเจอในบุญเด้อพี่น้องตอนนี้ฮอดเส้นทางใหญ่แล้วการมักม่วนก็ฮอดแล้วได้นี่ได้ว่าซ่านว่าซ่านฮอดแล้วตอนนี้เนาะทางฮอดงานแล้วเมื่อยเมาแล้วมื้อนี้เนาะตู้เฮาก็เอาไว้อยู่นี่เด้อเห็นดีเด้ออันนั้นท่านผู้ชมเอ้ยกำลังจ่ายเงินค่ารถรถทะเบียนบ่แม่นทะเบียนเลย
น้ำข่อยนะมั้ง
ว่าซ่าน
บ่ได้เลยเอาเมียตัวนั้น
นี่นะน้ำข่อยนี่
เออตัวนี้ก็ให้ชนน้อง
เอาตอนนี้ก็ฮอดงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อสลัดเด้อเด็กน้อยทางพนาเพิ่นสิยิงปุกเป้าติดตามกันไปว่าซ่านนี่สิถึกสำใดนั้นก็เบิ่งกันเฮามีแต่ทางเจเพิ่นเด้อเจเพิ่นหน้าบูด <laughs> จังเป็นอะไรนี่ผู้สาวสาวน้อยเออยังเมาอยู่แต่ยังงามคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเจเพิ่นก็ได้เออ
อะไรวะน่ะอะไรดิ
นี่ทั้งแผนกทหารผู้คุ้มครองเอาทหารนี่ว่าซานพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งกันไปได้พี่น้องผู้คุ้มครองประเทศชาติเบิ่งกันไปเรื่อยๆนี่สิท้ายทางหัวหน้าแสงจันทร์อยู่ไสเดี๋ยวนี้เอาเข้าเดี๋ยวนี้กำลังเข้าอันนั้นเด้อเข้าฮะมากะลอนปุงเป้าว่าซั่นว่าซั่นพี่น้องทหารบ่บ่ทหารยามว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนี่ผู้บ่าวรอผู้บ่าวผู้บ่าวเด้อนี่เด้อติดตามกันไปเรื่อยๆในงานในไหนในไหน
ล่อบ่ล่อบ่ หาผู้สาวให้เด้อ
เออได้ได้ได้เมาแล้วตอนนี้เอาไปหาผู้สาวนำกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิเข้าสไลเดอร์ให้เด็กลูกเจเพิ่นเนาะเออก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ
ติดตามไปเรื่อย
เสื้อตุ้มเด้อนี่เสื้อตุ้มเด้อ
อาจจะขึ้นสไลเดอร์ไปน้องมามาติดตามกันจบเลยเด้อ
จากหัวหน้าวันนี้เนี่ยไหนเนี่ยไหนเนี่ยนะฮะ
เก้าเก้า
คือเก่าจะเอาลูกขึ้นสไลเดอร์วันนี้เบิ่งเด็กน้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอาลูกเพิ่นขึ้นแล้วเนาะ ลูกชายเพิ่นญาติ ลูกชายเพิ่นญาติว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปใส่ เบิ่งสาวติ้วนี่งามเนาะนี่เนาะโอ้ยิ้มเลย เจใหญ่ไปเด้อนี่เด้อติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ยตาย ให้เขาแทบแน่นอน เปล่า ตายดอกสาว
เศร้าบ่ได้จัก
เบิ่งสิไทยอีกนี่ เบิ่งเจ้เพิ่นเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เจ้เพิ่นถือกลัวมาจัก โอ้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ถือคือกัน เบิดเบิดสาวพัน บ่ได้ โอ้เบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้ สิเป็นอะไร โอ้ย
โอ้
เป็นอะไร
เยี่ยมเออ
เป็นอะไรเห็นว่าสี่มือเห็นว่า
เออ
สี่มือ
เยี่ยมตั้งแต่ไปโปรมือเป็น
บ่ได้ดอกอันเนี่ย เออ
โอ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
้ โอ้เอาอีกลูกหนึ่งโอ้
โอ้ โอ้ ได้เด้
ย
คอยลุกนึกเด้อคอยลุกนึกกันเฮ็ดบ่ได้เด้อ มาค่อยไปดิ
อ่าอ่า
ใครคนใคร
โอ้
โอ้ย
โอ้
ระวังเด้อพี่น้องระวังเด้อ
โอ้
โอ้ เนียนเลย
สองสองสองแล้วยังรู้หนึ่งโอ้
สองแล้วได้ได้สองได้สอง เอายังวะเอายังวะ
สาม
สามเลยบ่เอาเลยเด้อนี่กันสามแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอาระวังเลยนะตอนนี้
ได้พี่น้อง ได้จากการการยิงปงเป้าพี่น้อง
เออการยิงเป้าได้แล้วตอนนี้เนาะ
ได้ไล่เติมนะเป็นทองเป็นทองพี่น้อง
ติดตามนี่จะหน่อยสิยิงเอาตัวใหญ่ๆ
เอาเลยเลยเลย
แต่ผู้สาวดู
ฮะ
แต่ผู้สาวดู
เอ้ยนี่เท้า
เอาทอนมาเงินนะ
กูกูจะขึ้นได้อยู่
มึงก็อยู่ทางนั้นแม่ไปถ่าย
เด้อมาเด้อพี่น้องไปอยากเอ่อยิงปุงเป้าก็มาอยู่พี่เด้อยิงทึกทึกพี่น้อง ไอ้ว่าเป็นยิงก็ยิงทึกทึกพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง
เรียนเลย เรียนเลยเบิ่งอะไรปุงเป้าอันแม่
โอ้น ตามเช้าพี่น้อง ขนาดยิงบ่ทึกก็ยังทึกพี่น้องใครสนใจมายิงปุงเป้าก็มายิงอยู่
ขออนุญาตใส่เดชใส่สินค่ะ ผู้บ่าวเฮากระกัน
อันนี้ก็มาแต่กองพันเจ็ดพี่น้อง พวกเขามายิงใครสนใจมายิงปุงเป้าก็มายิงอยู่ฮาน
เออทาง
ตอนหน้าวัดนี่เด้อโอ้
ทางที่ยิงหัวมึงหัน เออ
โอ้ยัง <laughs> มันก็เบิ่งคือกันพี่
ก่อนงามๆก่อนอ่อนๆใส่ลมหนาวค่ะ โอ้ยละลำดวนเอ้ยจังหวะละลำดวนเอ้ยคอยอย่าลำ เรื่องเจ้า ลำเงาเป้าเก่า หัวส่งได้ละแม่
อ๋อมันขนาดพี่น้อง
เรื่องเก่าได้ละแม่เรื่องเก่า เรื่องเศร้าแต่เรื่องมาคิด มา
โอ
หัว้นั้น แต่ใจฉันยังหักเจ้า
โอ้พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องโอ้สุดยอดเลย ซุปเปอร์เทนพี่น้อง
ต้องโทษเปิดกลาง ผ่านขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้
บอกแจกๆโลด พอได้ลายแล้ว
จากได้พี่น้องเงินหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
โอ้ยตายรถ
เสือตุ่มบ่เด้อ เสือตุ่มบ่เด้อนี่เด้อ
เสือตุ้ม โอ้ย
สุดยอดสุดยอด โอ้ย เสือตุ่มเพิ่นยิงอีกว่าซั่น ว่ากี้
ตึกตึก
โอ้ยเบิ้งนี่วิธีเขายิงง่ายๆเบิ้งเอายิงก้อนช่องหมากนี่เบิ้งงูตายนี่เบิ้งนี่นี่เห็นสิเลียนเลยนี่เบิ้งเอานี่โอ้ยว่าถือคือกันขี้โมลายอันนั้นแหละยิงแบบประมาณใจได้ว่าสั้นที่น้องเลย
ได้ได้
โอ้ไฟผม
เออเออเออตัวไหนอีกเออบักฮาบักฮามึงใช่มึงจะยิงถือกี่ใช่
โอ้ยไอ้สัตว์เลยบ่บ่ทางน้องสาวมันสิลินมากะล็อกอันนี้โอ้มีแต่ผู้งามๆบาซาดพี่น้อง <laughs> เสื้อตุ้มบ่เด้อเด้อใส่หัวหน้าแสงจันทร์เด้
เมื่อแล้วเมื่อไปลิ้นมากระเลิงงับแล้วเอาเปลี่ยนเปลี่ยนกันก็ไปปั่น
ทางน้องสาวเด้อ <laughs> เสื้อตุ้มเสื้อตุ้มเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยผู้สาวเพิ่นใส่มากะลก <laughs> เป็นนั่งคือมาใส่นำเขาใส่เลยไหมตายมึงตายถึกแล้วบ่ถึกพี่น้องเอ้ย
ไกลไกลไกลแล้วนะ
บ้ามึงตายบาทนี่มึงบ่ได้ถึกกมโดบาทนี่ว่าซั่นพี่น้อง
กินเรียบ
ตอนนี้ลุ้นเอาเด้อพี่น้องเบิ่งตอนเฮาใส่ว่าซั่นเนาะว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องบ่ได้มีแต่ผู้งามซั่น
ยังพันหนึ่งนะอยู่นี่
สิเมื่อละเออ
ยังไง
หากมาคือกันแต่สิเมื่อละเมาอยู่เฮือนในบ้านเพิ่นเด้มาแต่เช้าครับสาว
เออ
สิไปต่อยบ่เออไปไปเมื่อเอาสิกลับเลยได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเงินเบิดแล้วก็สิกลับทางผู้บ่าววันนี้บ่มีเวียกบ่มีงาน
หมดสองล้านเก็บพี่น้อง
เมื่อสองล้านเมื่อสองล้านวันนี้ยิงปุงเป้าดูโอ้บ่ได้ถึกจักบาทเลยว่าซั่นเอาเมื่อก่อนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งนี่ทางน้องสาวกันนี่สิเมื่อกันโอ้ยเพิ่นโชว์ผู้บ่าวอยู่นี่เอาเมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนเด้อไอ้ไอ้ทหารทางนี้ทางบ่าวทหารได้นี่เด้อเมื่อก่อนเมื่อก่อนเออเพิ่นเออ เอาคลิปนี้ก็สิจบซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ทางมากะลอกมากะเล็กมีเบิดได้พี่น้องเอ้ยเสือตุ้มเพิ่นก็อำลาเพิ่นก่อนไหม
อ่าบ๊ายบายพี่น้อง
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
มื้อนี้การเล่นหมดอ่าสองล้านเกม
สองล้านกีบ
ธรรมดาพี่น้อง
ทางน้องสาวก็ก็สิเมื่อกับการเงินเบิด <laughs> ขอบใจเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางไอ้น้องทหารน้องกะหลายมื้อนี้เพิ่นป้องกัน เอากันไหมไปหารถก่อนพี่น้องรถจักรห้างว่าสันพี่น้องเอ้ยขอบใจขอบใจ